Yo what's up สวัสดีนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ <laughs> โอ้โห frame rate ร่วงกระจายเลย เหลือสามสิบเฟรมครับหมูเอ้ยหยุดคลอดลูกก่อน มึงจะทำคอมกู lag กันแล้วเนี่ย อย่างนี้ต้องเชือดทีละสี่ห้าตัวแล้วสินะ ไม่ได้แล้วมันทำ <laughs> มันทำเกมผม lag เลยแบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องเชือดมันก่อนแล้วแล้วก็เอาเนื้อมันมาเก็บว่าจะยิงมันหน้าบ้าน แต่แบบกว่าจะขนมาทีละตัวก็แห้งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย เอาไงดี ขนแล้วกันเออขนขึ้นรถแล้วก็ค่อยเอามันมาเชือดที่หน้าบ้านเพราะว่า <laughs> อันนี้คือมันไม่ได้เลยมันทำคอมผมกระตุกแล้วเนี่ยต้องลดเออตัวเมียเนี่ยให้เหลือในคอกสักประมาณสักสองตัวก็พอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดลูกไวเกินแล้วคุณลองคิดดูนะมันจะคูณเข้าไปเรื่อยๆหมูคลอดครั้งละสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยคอมไม่ไหวแล้ว <laughs> คอมบอกไปนายช่วยเคลียร์หมูในฟาร์มหน่อยเถอะนะไม่งั้นเราจะระเบิดแล้วนะ อ่ะผมจะเอามาเก็บไว้ก่อนละกันนะงั้นมานี่น้อง เอจะหาทางออกให้มันก็ยากด้วยเนี่ย เนี่ยมันบอกอย่าอย่าเอาแม่ผมไปรู้ว่าฉันจะเอาแกดีอะเอางั้นเอาไปเลยดีเพราะงั้นอย่ามาเกะกะ เออออกมา เปิดเฮ้ยอยากจะตามมาตายด้วยใช่ไหมงั้นก็ตาย <laughs> ตัวนึงอ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยก็ได้ อันนี้จับขึ้นรถก่อนผมต้องเอาไปฆ่าไกลๆก่อนนะตรงนี้มันกระตุกไม่ไหวแล้ว ส่วนลูกหมู แก ในเมื่ออยากจะแหกคุกเอ้ยมีผู้ที่ต้องการตาย <laughs> กูแค่หลุดออกมาไม่รู้ไม่เห็นเฮ้ยไอ้นี่ตัวใหญ่กว่ามันใหญ่ได้อีกเหรอเนี่ย เฮียไอ้เนี่ยดูดิ ไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าอีกเว้ยครับแสดงมันใหญ่กว่านี้ได้อีก แต่ผมไม่สนเนี่ยตอนนี้ก็เอาประมาณนี้ไปก่อนเพราะไม่ไหวแล้วคอมกูจะระเบิดเอามันไปฆ่าตรงนี้แหละลงเชือดแบบจำเป็นด้วย นี่ส่งตรงนี้ <laughs> ได้โปรดอย่าฆ่าเราลาก่อยเหี้ย เอื้อ เอื้อ ตาย แล้วก็เดี๋ยวไปล่ามาอีกสักสี่ตัวนะผมว่าจะฆ่าอีกสักสี่ตัววันนี้เนี่ย เนี่ยไม่ลงไม่ลงวิญญาณติดเกาะ แกจะลงดีๆหรือต้องต้องสงแงก่อนเนื้อกระจายเนื้อพุ่งอ่ะผมบอกเลยคือตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกที่จะขี้เกียจที่จะเอามันไปทำเป็นไส้กรอกแล้วแบบ ผมเริ่มที่อยากจะเอาไปขายแบบเป็นเนื้อเลยอ่ะไอ้ตอนนี้ <laughs> อยากขี้เกียจแบบไม่ไหวแล้ว โอ้แต่ว่านั่นแหละฮะถ้าเกิดเอาไปทำเป็นไส้กรอกมันก็ดีกว่าใช่ไหม แต่ว่าขายแบบเป็นเนื้อเลยผมว่า ประหยัดเวลาได้เยอะนะครับเออคือตอนนี้นี่แรงงานชั้นยอดเราก็ไม่ว่างซะด้วยช่วงนี้เนี่ยแรงงานมันบอกเออขอนี่ไปทำงานเสริมก่อนจ็อบอื่นมันเลยไม่ว่างมาทำฟาร์มกันเลยตอนนี้ก็อาจจะไปเป็นนักฆ่ากันบ้างหรือว่าไปเล่นเกมโป๊กันบ้างเลยฉันก็ไม่อยากจะขัดคนขี้เงียนซะด้วยนะเออเดี๋ยวค่อยไปทำฟาร์มก็ได้เดี๋ยวผมค่อยลากมันมาฮะตอนนี้ก็ทำคนเดียวไปก่อนนะโอ้แล้วก็ที่ขนหมูไม่พอว่ะ มันหมดแล้ว คือตอนนี้หมูเนี่ยดูดิกระตุก ดูเดี๋ยวเฟรมร่วงตอนนี้เหลือสามสิบสี่ ไม่ไหวแล้วเนี่ยแล้วไอ้ลูกหมูตัวนู้น แกจะหิวตายนะแกคิดว่าแกจะผจญภัย survival ในป่าตัวเดียวได้กันเหรออย่ายุ่งอะไรนะ เฮ้ยแต่ว่าไม่หรอกฉันไม่ยอมปล่อยให้เด็กๆเบโบตายหรอกนะปล่อยเป็นลูกหมูลูกสัตว์ลูกอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ จับแกเข้าฟาร์มเองแล้วก็เดี๋ยวนะครับประเดี๋ยวเนี่ยผมคิดว่าผมจะลองไปเอ่อทำการเลี้ยงม้าแล้วก็ให้มันผสมพันธุ์แล้วก็เอาม้าเนี่ยมาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาเอ่อปั้นนะครับเออเราเอามาปั้นดูว่าม้าเนี่ยถ้าเราปั้นที่ราคาเต็มเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่เออ อืมเข้าอีกตัวอีกตัวหนึ่งหลุดต่ออีกเวนเฮ้ย อย่าให้ฉันต้องเชือดนะ จูงเข้าอีกประตูนึงก็ได้ มาดิเร็วเข้ารีบเข้ามาไอ้นี่มันจะออก เอ้ยอาจารย์ง่ายไม่ได้เด็กเออโอ้ยังเหนื่อยแล้วม้าไปดูม้าหน่อยสิไปทำอะไรตรงนั้นครับพี่กินน้ำกินอาหารแล้วยังขอไปดูก่อนคือม้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเราปั้นได้นะครับ ต้องกดแท็บไปดู status นี่ไงเราสามารถปั้นเพื่อให้ค่า status ของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้แล้วก็ไอ้ตรงการประมูลม้าเนี่ยผมมันมีการ sell ด้วยนะก็คือน่าจะขายได้ครับปั้นให้มันแข็งแรงถึกทนแล้วจากนั้นก็ค่อยเอาไปขายได้เออ ปั้นโดยการน่าจะต้องพามันไปวิ่งบ่อยๆแบบ เออเดี๋ยวผมลองวันนี้เดี๋ยวขอไปดูแล้วกันไปดูว่าวันนี้มันมีเนื้ออะไรขายโดยการขี่ม้านี่แหละนะเป็นไงขี่ม้าไปดูเอ๊ะ ด้านล่างมุมขวานั่นน่ะ นั่นคือเลเวลม้าหรือเปล่าวะนั่นน่ะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่งซื้อม้ามาได้ <laughs> ยังไม่ทันเท่าไหร่เลยม้าบอกเออแกต้องศึกษาฉันอีกนานนะถึงจะรู้เรื่องผมว่าไอ้ทางด้านล่างมุมขวาเนี่ยอาจจะเป็นเลเวลม้าก็เป็นได้นะ เช่นประมาณว่าถ้าเกิดเราขี่มันบ่อยๆเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมามากขึ้นแล้วพอมันเต็มหลอดเนี่ย ก็คือ status มันเพิ่มถึงขั้นสุด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้เฮ้ยนั่นไงนี่ มันพุ่งขึ้นมาเมื่อตะกี้ พุ่งขาวๆขึ้นมาด้วย ลองกระโดดดูดิ โจ พุ่งขึ้นมาไหมเดี๋ยวพาวิ่งเวียนรอบตึกสักรอบหนึ่ง ค่อยวิ่งกลับก็ได้เออ นั่นไงนั่นไงนั่นน่ะคือมันขึ้นมา มันเป็นหลอดเลือดนะครับเห็นมันเป็นบวกบวกเป็นรูปฮิวอ่ะเป็นไปได้ที่ว่ามันน่าจะต้องพาไปวิ่งบ่อยๆเฮ้ยว่าแต่ เดี๋ยวนะมันมีการจู <laughs> คือพี่จะจอดดูอะ แล้วกี้มันไม่วิ่งหนีหายเนี่ยมันมีมันมีผูกไว้ไหมผูกกับเสาอะเวียนละ มาวิ่งซนๆอยู่ด้วยวันนี้ขายอะไรเนี่ย beef กับ beef แล้วก็ wild meat คูณเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสี่ ไม่ขายไส้กรอกแล้วดูม้าเดี๋ยวม้าไม่เอ๋ก็จะชิ่งแกไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีฉันไปไหนหรอกนะปศุสัตว์ของฉันแพงซะด้วยตัวเนี่ยตั้งแปดพันน่ะเอาไปแต่งได้ไหมเอาม้าไปแต่ง <laughs> มันบอกมึงจะกูไปย้อมแมวเหรอ ได้ก็บ้าแล้วไปทางนั้นวิ่งกลับบ้าน เออหลอดเลือดเราตอนนี้ฮิวเนี่ยเหลืออีกสามช่อง ผมต้องจดจำค่า status ด้านล่างเอาไว้ครับด้านล่างมุมซ้ายเนี่ยนะ แม่งใครจำหมดวะเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวมาลองเทียบดูกันอีกทีหนึ่งกดแคปรูปตรงนี้เอาไว้แคปรูปอ่ะแคปไว้หนึ่งรูปแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเอามาเทียบกันนะครับตอนที่เราจะพามันวิ่งไปสัก part เนี่ยเต็ม part เลยเออแล้วเดี๋ยวตอนจะจบคลิปนี้ก็ต้องพามาดูนะครับพามาลองวัดกันดูนะว่าเออ status มันเนี่ยเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาฝึกกันต่อวันนี้มันจะมืดแล้วไปทำไส้กรอกรอก่อนก็ได้ไอตอนนี้เนี่ย ถึ <laughs> งจะไม่อยากทำก็โคตรขี้เกียจแต่ว่าเนื้อแม่งกองอยู่ไงต้องเอาเนื้อไปทำก่อนแล้วนี่ก็ไส้กรอกสักวันทีเฮ้อโอเคขอเวลาทำไส้กรอกแป๊บหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณน่ะสักพักแหละแล้วเดี๋ยวผมว่าพอทำไส้กรอกเสร็จเนี่ยเราจะมาซื้อเครื่องปั่นเพิ่มดีกว่านะมันจะได้ปั่นเสร็จไว
Two hours later.
ๆปั่นจนมืดอ่ะเก็บเอาไปตากแห้งปึ๊บแล้วเดี๋ยวไปนอนก่อนเลยละกันพอดีขี้เกียจปั่นแต่กลางคืนมองไม่เห็นเลยไฟเกมนี้ก็โคตรจะสว่างนะต่อให้เราจะซื้อไฟมาติดเพิ่มก็เหอะมันก็ยังมืดอยู่ดีครับอ่ะนอนเออเดี๋ยวตื่นมาเราอย่างด้วยอีกสองนาทีต้องนอนเป็นเวลาเออเออเฮ้ยหมอนก็น่าอีกแล้วแล้วก็ไปฝึกม้าต่อเอาละแกนี่ต้องเป็นอ่ะเอออาจจะอ๋อมันนอนเจ้า <laughs> นอนซะกูกลัวเชียวคุณนึกว่ามองเท่งไปแล้วนอนแปลกๆนะเราเนี่ยอย่านอนอย่างนั้นสิเหมือนตายเลยโอ้โหกระตุกไม่ไหวจริงแบบหมูนี่เยอะเกินไปไอ้นี่ไอ้นี่ก็หลุดมาอีกแล้วปล่อยแม่งเลยละกันเก้าสิบห้านี่เติมก่อนปึ๊บหนึ่งร้อยห้าเองหลุดมาอีกแล้วแต่ว่าไม่ได้ว่ะเราเห็นมันหลุดออกมานี่ <laughs> ด้วยความดีที่ฉันมีอันน้อยนิดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีในความเชี่ยนะฉันก็มีไอสัตว์ฉันตายเปล่าๆหรอกจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันเสียเปล่านะไม่ได้เข้าทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันชิ่งโอ้โหตรงนี้ จุกจุกวึบเข้าไปเร็วเข้ามาปิดแน่วิ่งไม่ทันอีดอก <laughs> แล้วก็ไปขี่ม้าครับฝึกม้าฝึกม้า status นายต้องเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงอะเพื่อให้ฉันเห็นถึงการพัฒนาการ status ตอนนี้จากที่ดูดูมานี่เหมือนยังไม่เพิ่มนะแหมมันจะเพิ่มอะไรเร็วขนาดนั้นอ่าไหนๆก็จะพาไปวิ่งฝึกแล้วก็ไปวิ่งดูเลยแล้วกันว่าวันนี้นี่เนื้ออะไรขึ้นราคาหรือว่าขายราคาแพงบ้างหรือเปล่าอ่ามาละจอดดูเฮ้ยเนื้อหมู <laughs> โอ้ยมาปุ๊บเลยเนื้อหมูคูณ หนึ่งจุดหก กูขายเลยละกันกูไม่แปรรูปแล้ววันนี้ขายไปเลยไปควบกลับบ้านผมไม่แปรรูปและเหนื่อย <laughs> อย่างในตอนนี้เนี่ยก็ขอลดประชากรทำให้เครื่องกูไม่แหลกก่อนเนี่ยคือตอนนี้คอมมันเริ่มหน่วงๆแล้วจากการเลี้ยงหมูเยอะเกินเยอะจนมันไม่ไหวแล้วเอาละน้องหมูพวกแกวันนี้นี่จะต้องมีผู้สังเวยเยอะหน่อยนะอาจจะสักประมาณสักสี่ตัวแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องขนขึ้นกล่องหรือไม่ก็ไปซื้อกล่องใหม่โอ้โหเห็นแล้วขี้เกียจจังเลยเดี๋ยวไปซื้อกระปุกใหม่ใส่รถกระบะคันนี้ ไปดีเด็บเบรกครับเออพุ่งไปเพราะว่าตอนนี้ผมไม่อยากจะขนกล่องที่มันมีไส้กรอกอยู่นะขี้เกียจมันเยอะแล้วถ้าเกิดให้ขนออกหมดเพื่อขนเนื้อหมูเนี่ยเออผมไปซื้อใหม่เลยดีกว่ากล่องอะ อย่างน้อยเราก็ได้เงินมาจำนวนนึงอะแบบเบิ่มๆเลยแหละถ้าเกิดขายเนื้อหมูทั้งหมดเนี่ย <laughs> มึงอย่ามารถติดอุบาทอย่างนี้ กรวกเอ้ย ยืนยืนยืนบอดี้บ็อก ไม่ยังไม่ได้ <laughs> กูทำบุญด้วยอะไรเนี่ยช่วงนี้ มันมันซวยชนิดนี้ต้องขับรถมาดันอีก โอ้ย รถแม่งโหลดต่ำแล้วแบบผมขี้เกียจขนไอ้กล่องเนี่ยผมเลยไม่อยากขับรถคันนี้ไปไง <laughs> สุดท้ายมันบอกแกไม่มีสิทธิ์เลือกนะเจ้ามนุษย์อย่างไรแกก็ต้องขับฉันไปขนลงก่อน เออสงสัยต้องซื้อ เออที่พ่วงรถมาเพิ่มแล้วอะครับ ต้องซื้อมาเพิ่มแล้วเนี่ย ใช่เพราะว่า <laughs> มันจะได้แยกออกไปเลยนะ เออแล้วนี้มันโอ้ ต้องซื้อมาเพิ่มแล้วอะครับแต่ว่าก่อนจะซื้อเพิ่มผมอยากซื้อทำไส้กรอกก่อนด้วยนะ ชน เอออีกทีนึงอีกูต้องมาขับรถทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยเออแล้วก็สภาพอากาศของไอ้เกมวีนี่นะผมเจอช่วงฤดูหิมะตกนี่แค่ครั้งเดียวเองนะ นอกจากนั้นไม่เจออีกเลย ไม่รู้อะไรของมันนะไอ้เกมนี้สุ่มฤดูโคตรยากคืออยากจะเปลี่ยนฤดูกาลบ้างแล้วเนี่ยกูยังเบื่อฝน <laughs> หิมะมึงตกบ้างเบื่อแล้วฝนตกใช่ครับเล่นมานี่คือสิบเจ็ด part นี่เจอหิมะตกแค่ครั้งเดียว เป็นฤดูกาลที่โคตร rare เฮ้ยซื้อกระติกไปก่อนเก้าสิบหกฮะ ได้มาสักสามกระติก สี่เออโอเคสี่ก็สี่พวกเดี๋ยวเราก็ได้กำไรเพิ่มมานะ เช็คเอากำไรเพิ่มจากการขายเนื้อหมู ส่วนไอ้รถคันขาวเนี่ยเดี๋ยวค่อยวิ่งกลับมารับทำโทษข้อหากวนตีน <laughs> กวนตีนรถแม่งมันโหลดสูงแล้วยังเกยตื้นเพราะงั้นแกอยู่ที่นี่ไปคืนนึงเลยอ่ะ ฉันค่อยกลับมารับแกไอ้รถหอยหลอด เงี้ยว เงียด แล้วก็ขน เร็วเข้า เดี๋ยวมันจะหมดวันอีกแล้วอันนี้ก็ครึ่งวันแล้วเนี่ยมันตอนเที่ยงแล้ว เฮ้ยยังมีหมูขายเยอะ เอาไปขาย เออแต่ว่าม้านี่ผมว่ากว่าจะใช้เวลาฝึกนี่มันก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามันต้องขี่ม้าด้วยตลอดครับแล้ว คือผมต้องขี่รถในการส่งของอ่ะแล้วม้านี่คือมันบรรทุกอะไรไม่ได้ไง เพราะงั้นแบบว่า ก็ค่อนข้างที่จะต้องเสียเวลาจำนวนหนึ่งอ่ะเพื่อมาขี่ม้าเพราะงั้นคุณต้องเลือกระหว่างการค้าขายกับการฝึกม้าปั้นม้า อืมผมเลือกค้าขายก่อนแล้วกันส่วนม้านี่เดี๋ยวค่อยกันก็ได้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าม้านี่ถ้าเกิดเราฝึกจนมันเต็มที่นี่จะขายได้ตัวเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็อ่ะ จอด แล้วก็โอ้จอดได้ประสบจริงๆเลยอ่ะมุดไปแล้วก็ขาย นี่กระปุกละห้าร้อยก็ยังดี ชิ้นละสี่สิบแปดเอาไปเลยหมูตอนนี้เยอะตังค์เลยผมไม่ค่อยสนแล้วตอนนี้สนเคลียร์ช่องได้ตังค์มาพันแปดเอาไปขายอีกเดี๋ยวขายอีกสักสี่ตัว แล้วก็ไปขายอีก ที่บ้านฉันมันรกเกินไปแล้วอ่ะหมูอ่ะลุงรังต้องกำจัดเพื่อความสงบสุขของเกมฉัน มาละ ดูการดิฟนี่แค่ดิฟรถกระตุกล่วงกระจุยกระจายขนาดนี้ เฮ้ย frame rate เหลือยี่สิบเจ็ดมึงเกิดเพิ่มอีกแล้วเหรอ <laughs> มึงเกิดเพิ่มอีกแล้วเหรอ ไม่ได้แล้วนะต้องฆ่าตัวเมียก่อนอะหยุดก่อนแต่หาตัวเมียที่อ้วนที่สุดเขาจะได้ตายอย่างมีคุณค่า อันนี้ตัวเมียที่อ้วนใช้ได้โทษนะเจ๊เจ๊ต้องหยุดผลิตลูกเย่ วิ่งกระจาย กระเจิงไอ้นี่อ้วนอ้วนสุดเออในคอกนี้อีก ตัวนี้เออสักสี่ตัว ถึงเวลาตายสี่ตัวไอ้นี่ก็อ้วนใช้ได้ตัวผู้ สรุปตัวเมียเราฆ่าไปแค่ตัวเดียวนะครับแต่ที่เหลือนี่คือตัวผู้ ฝนเมืองตกอีกแล้วแหละอ่าแล้วก็ซึงแงตรงนี้ด้วยซึงแงแซ่ ซึบ <laughs> เห็นเนื้อนี่อันนี้แค่ขนเนื้อก็เหนื่อยแล้วนะ แล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดผมเอาไปทำเป็นไส้กรอกทั้งหมดนี่ มีตายกันบ้างครับ ผมว่าถ้าเราขายเนื้อทั้งหมดตรงนี้เนี่ยน่าจะได้เงินมาสักประมาณ สี่ถึงห้าพันนะผมก็จะค่อยซื้อที่ ที่ติดรถพ่วงเพิ่มเลยละกันแล้วก็ซื้อเครื่องทำไส้กรอกเพิ่มนะครับเออมาอีกสักเซตหนึ่งอะนะพวกมันจะได้ปั่นแบบไวๆหน่อยผมจะได้รู้สึกว่ามันจะได้ไม่ช้าอยู่นะในการทำไส้กรอกเนี่ยเออมันจะได้รู้สึกเร็วๆหน่อยอะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกแบบว่า <laughs> ขี้เกียจทำเป็นไส้กรอกเพราะว่ามันมีเครื่องแค่เครื่องเดียวเนื้อนี่เป็นร้อยแล้วมั้งอ่าประมาณนี้ตอนนี้ frame rate อยู่ที่สี่สิบนะครับเออนี่ไงมันก็เริ่มจะ ลื่นๆขึ้นมาบ้างลื่นๆขึ้นมาบ้าง เออแต่ว่าวัวมันก็เกิดเพิ่มนี่หว่าถ้าจำไม่ผิดอะ ใช่ไหม จำได้ว่าลูกวัวนี่ไงเกิดมาตัวนึง แล้วเดี๋ยวไปซื้อกล่องเพิ่มด้วยจำนวนมาก โอเค แล้วก็เอาไปขายต้องขนอีกรอบนึงอะนะแต่ว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วอันนี้ก็ได้ทั้งหมด สองพันแปดร้อย เอ้ย สี่พันเจ็ดร้อย และยังมีเนื้ออีกชุดหนึ่ง บอกแล้วว่าหมดนี้เนี่ยรวย เออรู้จะฆ่าหมูอีกสักสองตัวดีนะจะได้ลดประชากรเยอะๆเลยเพราะตอนนี้เนี่ยลูกหมูเราก็เต็มฟาร์มเลยนะเออ ฆ่าอีกสักสองตัว <laughs> ก็คงจะได้แต่เดี๋ยวไปซื้อกล่องเพิ่มก่อนละกันผมว่านะเออไปซื้อกล่องเพิ่มก่อนแล้วก็จะได้ขนทีเดียวไปเลยเพราะตอนนี้นี่ขนหลายรอบแล้วมันก็เสียเวลาเพราะว่ามันจะมืดแล้วประเดี๋ยว วันนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกม้าเลยเนี่ยม้าแม่งเฉามาแล้วบอกไหนแกจะปั้นฉันไม่พาฉันวิ่งเลยมึงวิ่งเองไม่เป็นเหรอในคอกกันอะวิ่งวิ่งไปสิ เดี๋ยวไปซื้อกล่องเพิ่มก่อนก่อนจะมาขนเนื้อเพิ่มแล้วก็ประหารเพิ่มมานะเออจริงๆขับรถกระบะไปก็ได้นี่ว่า รถกระบะอีกคันนึงไงคันนี้เอาไปเก็บก่อนคันนี้จอดไว้บ้านนี่แหละแล้วก็ขับคันขาวมา เออ เงี้ยวเงี้ย มาแล้วป้าซื้อกล่องไปหน่อยเยอะๆ เออเอาไปสัก หกกล่องเลยละกันแอร์หกกล่องก็พอแล้ว เออเหลือตังค์สี่พันหนึ่งได้ ไปฮะ หึ ผมว่าน่าจะมีคนลืมของอ่ะผมจำได้ว่าผมสั่งให้ไอโก้ไปซื้อมานะเป็น วายโมดไอโก้ลืมเนี่ยเด้ <laughs> ชิ้นนึง เฮ้ยมันทำงานพลาดนี่ว่าเมื่อกี้เหลือบมองแล้วแบบอะไรอ่ะคือผมจำได้ว่าผมไม่ได้สั่งซื้อโมดเนี่ยในช่วงนี้เลยนะที่ว่าเล่นกับเพื่อนมาเนี่ยก็แสดงว่าเป็นของเพื่อนมันซื้อมาแล้วมันลืมแน่ๆเลยเกือบทำให้เงินฉันสูญเปล่าอ่ะ เวลามันเข้ามาครั้งหน้าจะหักเงินเดือนแล้วกัน แต่อันนี้กลับไปก่อน <laughs> วันนี้พายุ มึงกลั่นแกล้งกูเหรอแค่แค่หมูเยอะคอมกูก็แหลกพอแล้ว ฝนตกซ้ำก็ไปอีก อ่า แล้วก็ขนกล่อง เราจะขับรถคันม่วงนี่ไปแหละเพราะว่ามันขับลื่นที่สุดแล้วไปกล่องประมาณนี้นี่ ขนได้สักสามตัวเผลอๆนะเยอะมาก จอดมาตรงนี้แหละเอาละใครต้องการที่จะไปเฝ้าพระเจ้าบ้างไหม พระเจ้าต้องการอยู่ด้วยนะเออไม่อะแต่ฉันว่ามีนะนี่ไงตัวเนี้ยตัวเมียด้วยอ้วน แต่ว่าต้องดูก่อนอันนี้เป็นลูกตัวเมียเพราะงั้นตัวนี้เนี่ย <laughs> จงวิ่งสันกลัวอันนี้ก็ตัวเมียยิงทิ้งอืมลดประชากรก่อนตอนนี้เนี่ย นะ รอเกิดรอเกิดไอ้นี่ด้วยตัวนึงเฮ้อ เฮ้อ พอก่อนพอก่อนยิงบ้าคลั่งเกินอันนี้ก็โตยังไม่ค่อยสุดเลยแต่ว่านั่นแหละต้องลดไปก่อนนะคือมันเยอะเกิน อืมแต่ก็ได้เนื้อเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ขี้คลี่แซ่โอ้โหเนื้อกระจายเนี่ยดูดิลูกหมูเกิดโอ้ <laughs> ยั่วเยี่ยไปหมดเลยอ่ะ โอ้ พระเจ้าช่วยอันนี้ก็แม่งเกิดมาอีกแล้ว ไม่รู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยเผลอๆ เออเห็นแล้วเหนื่อยแทนโอ้เฮ้ยมันจะมืดแล้ว ทันไหมเนี่ย เชี่ย ล็อตนี้ทันไหมเนี่ยถ้าไม่ทันนี้เชี่ยเลยนะ เออก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่แค่จะทำงานหนักหน่อยก็คือไม่เอาไปแปลงเป็นไส้กรอกไม่ไหวแน่ๆหมดนี้เนี่ย เอาละกล่องสุดท้ายแต่ว่าหมูขนไปไม่หมดไว้ครับหมูฆ่าไปเยอะเกิน ไม่สิแต่ว่าเนื้อมันเยอะเกินเนี่ยเหลือ ที่มีตรงเนี้ยเออเหลืออยู่แต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอก่อนแล้ว <laughs> แค่นี้ก็โอ้ยเต็มรถแล้วเนี่ยนี่ไงเนื้อเต็มหมดเต็มคันรถเลยไป ก่อนมันจะมืดสักนิด แต่วันนี้คงจะขายได้สักประมาณ ห้าพัน หรือ หกพัน มั้งเร็วเข้าก่อนที่ไอ้ร้านเวจะปิดมันปิดรู้สึกยี่สิบสองก็ปิดแล้วไม่รู้ยี่สิบสองหรือว่ายี่สิบเป๊ะๆนะอีกแค่ครึ่งชั่วโมงอะโอ้ยรถ บางทีลื่นเกินก็ <laughs> มันก็ขับง่ายเกินแต่มันก็นะมันหนืดหนืดนวงนวงยืดยืดย้วยย้วยเอ้ยทันก่อนยี่สิบ วางนึกว่าจะมา body block จอดแล้วก็เอ้ยอย่าเปิดอยู่กวาง body block เฮ้ยเฮ้ย ว้า มึงแค่อะไรกูเนี่ยโอ้ยนะ ไอ้เปรตเอ้ยกวางเชี่ยสี่สิบแล้ว เว้ยเอ้ยมันกวาง อะไรวะ วิ่งออกมาขาย เฮ้ยกวางบัดซบเอ้ยห้าวันหนึ่งอืม อืมของแถมเสะ อีวีดเอ้ยแล้วมันบล็อกอะไร มึงบล็อกได้น่าเกลียดมากอ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ยขายแม่งละกันของแถมถือว่าแถม ไปสี่สิบห้าเหรียญ เฮ้ย เอาละตอนนี้ก็มีเงินทั้งหมดนะครับ เก้าพันสามร้อย แล้ว โอ้ บาดเหงื่อเลย <laughs> แบบว่านี่แกไม่อยากจะให้ฉันขายเนื้อหมูได้งั้นเหรอ body block ทุกวิถีทางขนาดตายแล้วมันก็ยังบล็อกได้อยู่นะ บัดซบเอ้ยแต่ไม่หรอกฉันเร็วกว่ายี่สิบเป๊ะแล้วอันเนี้ยผมว่าพอถึงเวลายี่สิบปุ๊บเนี่ยก็คือน่าจะร้านปิดแล้วนะ เออผมว่ายี่สิบปุ๊บร้านปิดปั๊บเลยแน่ๆ โอเคเดี๋ยวไปนอนก่อน จอดเงียบ นอนมันตรงนี้แหละขี้เกียจขึ้นไปนอนด้านบนแล้ว <laughs> วิ่งขึ้นไปไกลเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวไปดู status ม้าหน่อยสิ เพิ่มมาเท่าไหร่ อาหารม้ายังอยู่เนอะอาหารม้ายังอยู่น้ำก็ยังอยู่ เดี๋ยวต้องกดเติมเพิ่มแล้ว ม้าครัชกินบ้างยังม้ามันไม่ค่อยกินอาหารเลยเว้ย แปลกๆนั่นเราเนี่ย จากที่เทียบดู status เนี่ยเหมือนจะเพิ่มมาทางด้านขวาเนี่ยเพิ่มมาแบบชัวร์ๆนะครับไอ้ตรงด้านล่างมุมขวาเนี่ยแต่ว่าทางด้านซ้ายเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยเพิ่มอะไรมาเท่าไหร่ นะ โอเคก็โอเคมันก็สำหรับเกม Ranch Simulator นะก็สำหรับ part part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะฮะ